โดยภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดบทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร ทั้งยังได้นำปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายคิลานเภสัช โดยประธานบุญพิธีคือ ครอบครัวลีพัฒนพันธ์ กัลยาณมิตรรัฐ กัลยาณมิตรพเยาว์ เนตรไทย กัลยาณมิตร Brandon Liep กัลยาณมิตรชัชมน แก้วอัมพร กัลยาณมิตรวิชพล และกัลยาณมิตรวิชภาส พรฉัตรรัตน์ พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีประธานบุญพิธีคือ กัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์ รองศาสตราจารย์ ดร.จันทร์พิมพ์ สายสมร และครอบครัว กัลยาณมิตรชัชมน แก้วอัมพร กัลยาณมิตรวิชพล และกัลยาณมิตรวิชภาส พรฉัตรรัตน์ พร้อมด้วยกัลยาณมิตรริชาร์ด ไคเซอร์ ส่วนพิธีถวายกระทงธรรม โดยมีประธานบุญพิธีคือ กัลยาณมิตรเคน เหง่าศรีวัฒน์ กัลยาณมิตรบัวทอง ศรีจันทวานวงศ์ และครอบครัวลีพัฒนพันธ์ พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีและสาธุชนก็ได้น้อมนำคิลานเภสัชถวายแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และนำคณะสงฆ์ให้พร เพื่อความเป็นสิริมงคล แก่ผู้มาร่วมงานบุญทุกท่าน ทั้งยังได้นำอธิษฐานจิตพิธีลอยกระทงธรรม จากนั้นทุกท่านก็ได้ร่วมพิธีตักบาตรอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ และได้ร่วมกันลอยกระทงธรรม เพื่อร่วมกันรักษาประเพณีอันดีงามให้คงอยู่ตลอดไป ซึ่งงานบุญในวันนี้สาธุชนทุกท่านได้มีโอกาสทำทาน รักษาศีล ปฏิบัติธรรม และฟังธรรม ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ กราบขอบพระคุณที่รับชม ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อให้ทุกท่านสามารถรับชมคลิปข่าวของบุญ News ได้ในทุกช่องทาง และอัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาจากทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมๆกันกับบุญ News ค่ะ